แซ่บได้
ว้าว กินยังเก็บพี่
ยำปลากระป๋องครับ มาทำไม
บ้าดแซ่บเลยว่ะขอชิมมันเลยเด้อ
ครับ
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว กินไม่กระเด็ก โอ้ย จืดโพดเลย ไปเลยปะ แม่ แซ่บ
เอ้า เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เอามันจาง จิตบัวจิตตะทางกูผิดได้ล่ะ ไม่เป็นหยัง เมื่อกินทางหุ่นตัว มันก็แซ่บจ้ะ
เอ้า สิอีกล่ะ
จะเป็นหยัง บ่กินทางหุ่นตัว แซ่บแซ่บ เอามือยังมาเก็บพี่
เอา ข่อยล้างมือ
ล้างยังมือมาล้างใส่จาน
เอ้า ข่อยก็ล้างฝั่งข่อยได้ล่ะ เจ้าก็กินทางพุ้นไปทำไม
เอาบักอันนี้ อ้าว บักอันนี้แม่ โอ้ยเนาะ ไปเที่ยวเร็วอยู่บัดนี้